มันมืดอย่างนี้มันคงเป็นเกมตลกไง
เอ้ยเกมผีไม่ใช่เกมตลกมั้งพวกบูชาซาตาน
เฮ้ยโอ้มันเออมันเออ
ไอ้
วิ่งตามผี เป็นเงา เฮ้ยตัวมันเป็นอะไรเนี่ยเอา โอเคก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Pacify ครับผม
มาแล้วเหี้ยอะไรเนี่ยคลิปเอาไอ้โนวัน
ไปปิดคลิปกันเถอะเฮ้ยกลัวอะไรกับกูมากับพี่ปึ๊ก
อ้าวหายละ แล้วก็มากับไมเคิลแจ็คสันเนี่ยใส่หมวก
มาเรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างกับเกม แม่งเฮ้ยมันมืดอย่างนี้มันคงเป็นเกมตลกไง
วันนี้เราอยู่กับเกมแล้ว Death Stranding
Silent Hill เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเงา
เฮ้
คุณเห็นคุณเห็นใช่ไหม
ย สองสองกระจกนี่เฮ้ยสองกระจกไม่มีอะไรเลย
เฮ้ย เชี่ยเฮ้ยกระจกอาถรรพ์ไหมเนี่ยเฮ้ยเสียงอะไรนักหนาวะ เปิดได้ไหมล่ะคลักดิ เฮ้ยเปิดได้
อ้าว
โอ้โห โอ้
ไม่พูดไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ
ตานาเว ห้องตอนนี้อยู่ไหนวะ
นี่เดินมาเลย
เดินไปไหนวะไอ้เหี้ย
นี่พี่ยืนรออยู่น้อง
ประตู เอาประตูล็อกเอา เหี้ย
เอาเฮ้ย
ประตูที่เข้ามาก็ล็อก
ผมได้ผมได้ผมได้กุญแจแล้วครับ
อ๋อนี่ไง โอเคโอเคโอเค ไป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 อุ้ยเหี้ยบรรยากาศได้ยังกับ Resident Evil เลยว่ะเขาเรื่องหาสเปนเซอร์
นี่ภาค
โอ้
ภาคเจ็ดรีเมคเนี่ย รีเมค
ไอ้เหี้ยรีเฮ้ยประตูเปิดเองกูเลยขำค้างกับรีเมคเยอะสัสไอ้เหี้ยปรับอารมณ์ไม่ทันไอ้เหี้ย
เฮ้ย
จะกลัวก็ไม่ใช่ขำก็ไม่เชิงไอ้สัสเอ้ย
เฮ้ยเกมผีไม่ใช่เกมตลกมั้ง
ผู้ยามเสียงกันดิ
เฮ้ยคุณ
โน่
แย่มาก
โอ้ยเกมผีก็ตลกเลยเหี้ย
เฮ้ยเงา
หมอหมอหมอ
เงาใครวะ เด็ก เด็กเหี้ย
ด่าเด็กเดี๋ยวผีหักคอตายเลยเหี้ยเด็ก
ผีว่าเถื่อนเลย เป็นผม
เมายากับมาล่าผีไอ้เหี้ย
Walking.
มาขึ้นแจ็คสันไงอยากเห็นตัวละครตัวเองว่ะไอ้เหี้ยคุณแคปให้ดูได้ไหมคุณ
มามามา
เก้าอี้มันโยกมันโยกหาอยู่ไหนเหี้ยแย่ละ
มีครบทุกอย่างเลยครบทุกอย่างแล้วไปกันเลย
ไปครับ โอเคลุยต่อ ไอ้เหี้ย ชักโครกที่ดีไซน์พ่อมันใช้เหรอเนี่ยเหี้ยมึงขี้กันไปแล้วก็คุยกันไปเลยเนี่ย
เอ้าดวงไม่ได้ เฮ้ย
เกมเกมไม่ดี
นี่เดี๋ยวนั้นเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนั้นเนี่ย ไปเลย
แม่ชี มาไอ้สัตว์
ไปเลยเล่นเยอะเดี๋ยวโดนหักคอย
ไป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 มันต้องมี มันต้องมีอะไรให้บ้างดิวะได้ไปสำรวจนอกบ้านไหม เฮ้ยเอาหายไปละไอ้เหี้ย
เอ้ยเนี่ยประตูแล้วมีกุญแจสองอันอ่ะกุญแจห้องใต้ดินต้องใช้ป่าวะ
เฮ้ยไปเปิดเดี๋ยวรออะไร
เฮ้
เฮ้ยเสียงประตูเปิด
ย
คุณอยู่ไหนเนี่ย
มืดไปจะลงไปดีป่าวะมันไม่นี่ไม่นี่ไม่นี่เล่นเกมแบบทำ challenge เนี่ย
ไปอุ้ยกูเตะบอลด้วยเมื่อกี้อะไรวะ เฮ้ยเดินเข้าไปดุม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  อืมเสียง
พวกบูชาสตาร์
โอ้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้มันเออมันเออไปซิฟี่เหรอไม่ใช่ไปซิฟี่ไอ้ฮาร์โฟเบียไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหลงเกมไปสัตว์ตัวพีมันเฮ้ยเสียงละเฮ้ยกูออกบ้านแล้วเหี้ย
เออหนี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 คนละทางเลยอ่ะคนละทาง
หายละแย่ละไอ้น้องเอ้ยเฮ้ยออกบ้านมาดิคุณ
เฮ้ยเราอยู่กับหมาเฮีย
เงาเฮ้ยหมาไหนหมาไอ้เหี้ย หมาสีอะไร
ดำ
ดำเลยเหรอชิบหายได้ไงแม่งโลเป็นรางบอกร้ายเป็นรางบอกร้ายเหี้ย
กุญแจเอ๊ะเอ๊ะกรรไกรสัตว์กุญแจเฮีย
ไหนกันไกลว่าอีกอันหนึ่งมีไหมหมดแล้วเหรอ
ต้องมีแหละสองอัน
นั่นมันกระจักระยากเกินไปมึงก็ดึงหนีไอ้เหี้ย
ปล่อยหมาก่อนเลยตัดหางหมาด้วยอู้ จะรู้มันไหนในบ้านเฮ้ยผีผี
ซื้อมาในบ้านผีผีเป็นคู่กับใครวะพูดกับผีพูดกับกูเนี่ย ไอ้เหี้ย
ที่มาตามกูมา
เฮ้ยมัน เฮ้ยอะไรเนี่ยหมอยแม่มด ได้หมอยแม่มดไอ้เหี้ยอุ้ยลิส
ไม่
แย่แล้วลิสแย่แล้วไงโดนแม่มดเซ็ตหยอแน่กู
เปลี่ยนอะไรไงลบหลู่มัน
<laughs> ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ไม่ลบหลู่ก็อย่าเชื่อ
เราได้ของเราได้ของมาครบแล้วมาตามมาตามมา
ไปมันได้ทำอะไรวะบูชาเหรอเหี้ยถ้าเป็นแม่มดน่ะ
ต้องบูชาพระเจ้า
พระเจ้าก็เหี้ยแล้วสัสเฮ้ย เฮ้ยเสียงเสียง โอ้ยบรรยากาศมันหลอนนะเนี่ยเอาจริง
เออ
<coughs> โดดไปยิงโดดไปจิงโจ้เลยเหี้ย
นี่จุ่มน้ำ
นี
เอออะไรอ่ะ
่ ว้าว Smoke weed every day
เอ้ยเกิดอะไรขึ้น
มีอะไรไหม
ไอ้ตุ๊กตาอ๋อแล้วก็มาเสียบใช่ไหม
ก็ตา แน่ๆเลยว่ะมันไม่เสียบเนี่ยเออเรียบร้อยปักหัว
แล้วก็วิ่งครับพี่อยู่ทำไม
เฮ้ยกูว่าอะไรจะวิ่งดีกว่าแต่มันต้องมีเหี้ยอะไรไม่ดีไอ้เหี้ย
วิ่งแล้วเหมือนว่าแม่มดกำลังอ่อนแอลงนะทอมจะเริ่มโตไป
นี่นี่คุณแปลได้ไงเนี่ย
อืมพอสมใจภาษาไทย
แย่แล้วคุณ
<laughs>
จะตาย
อู
ดอก้ดู
วันเธอดอกไม
ดอก้ไม้วิเศษเลย ไป
ดอกไม้ฉันอย่างนี้เหรอมาอีกแล้ว
ไปหากันไกลดีกว่าวะ ไอหมาอุ้ยหมาไอ้เหี้ย แดกแม่งไอ้สัตว์นี่เหี้ยเลย
อีเทอร์ฟอนหรือมา
เพื่อนนี่หัวชื่อฟอเหรอ เฮ้ยได้ไงได้กันไกลเหรอไอ้เหี้ยเฮ้ยตอนนั้นแสดงว่าดอกไม้เป็นแบบเครื่องรางป้องกันสินะ
เดี๋ยวไม่มันมันมันกลัวกุหลาบไอ้เหี้ย
ขาดความรักไงไอ้เหี้ยแม่มดอกหักมาเหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แย่ละ เฮ้ย โอ้ เกือบสุดโยเฮ้ยกูไปเอาตุ๊กตาจากไหนวะเห็นกูมีตุ๊กตาด้วย
ผู้ใหญ่ลีตีกองหลังหลังหลังบ้านเลยมันจะมีป่าช้า
นี่ขนาดเรียกบ้านนะเนี่ย บ้านอะไรขึ้นเดือหาดวะเนี่ย บ้านผีสิง
Resident Evil สี่ยังไม่รีเมคเนี่ย
เนี่ยนะไอ้ยี่ตุ๊กอ๋อตุ๊กกิ่งไม้ตุ๊กตากิ่งไม้ถ้ามายืนเป็นทีโพสจะฮากว่านี้แหละ
เฮ้ยมันมีเงาตามด้วยนะระวังระวัง
ไอ้อุ้ยเออเออเฮ้ยติดตุ่มศพใครเนี่ยไอ้เหี้ยมาแล้วมามามาแล้วสัตว์
เออ
ไปดีกว่าไอ้เหี้ยก่อนก่อนมันจะมาเอาคืน
ใครไม่รู้ ที่รู้คือวิ่งเลยเฮ้ย
เออผีทางไอ้เหี้ยทางซ้ายก็ถึงแล้วเนี่ยอ๋อแดงตุ๊กตาแปดตัวโอเค แปดตัวละเป็นที่อะไรกันเลขเก้าเนี่ยสัตว์
<laughs>
ไอ้เหี้ย โอเค อ๋อรอก่อน
รอคอย
รอให้เวทมนต์หมดสิ้นน
ทีละทีละคิวทีละคิว
ี่ ไม่ไม่กล้าต่อคิวเลยนะทำเวทมนต์คนดำเลยไสยศาสตร์
นี่ นี่แล้วก็ปัก
โอ้ เฮ้ยกูไปดีกว่าเหี้ย เฮ้ยเหี้ยผีผีเงาเมาคืน
เออ
เฮ้ย แม่มดตัวมันเป็น
เฮ้ยตัวทิ้งว่ะ
ขอสัมภาษณ์เลยครับ
เอฟซีครับ easy ครับ easy
easy โอเคหกตัววะคนละสองอีกสามทีก็ชิบหายเนี่ยมันอ่ะแม่มดอ่ะ
ไอ้ตัวนี้ตัวนี้มันง่ายๆมันเดินเร็วป่าวะ
ไม่น่าเดินนะ warp เลยเหี้ย
เฮ้ย มาแล้วออกแล้ว
เอ้ยกิ่งไม้นี่กว่าจะกว่าจะทำไอ้เหี้ยเวทมนต์น่ะคือต้องมีหมวยแม่มดก่อนใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวจะไปข้างบนบ้านกัน
โอ้ยเหี้ย
แต่ผมไม่หมดแล้ว
ผมผมมันนี่คือต้องใช้คนละคนใช่ไหมโอ้ยผีแบกตามกูมาแล้วไอ้เหี้ย
คนคนละน้ำเลย
โอ้ย คนละน้ำโอเคจัดไปเอ้ยแม่งเอ้ยมันตามกูไม่เลิกเลยเหี้ยทวงหนี้กูไอ้สัตว์กูไปติดหนี้มันไอ้เหี้ย เฮ้ยแม่งในรูปภาพบ้านแม่งมีแต่อะไรหลอนๆเว้ย
เฮ้ย เออ
เฮ้ยโอ้ยได้หมวยมดอันหนึ่งละสวย
ตุ๊กตาอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
เหี้ยอะไร
เฮ้ยเสียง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 
โนตุ๊กตาเหี้ย
โว้โว้โว้
โอ้
โอ้ยแม่ตากูมันชัดตะดินแล้วเหี้ยไปแล้วครับไปละ โอ้โหรถรถบรรทุกมันเสียงดังจังวะ
ผมพูดไม่รู้เรื่องอะไรเลย
นี่ตัวที่สี่ไหมเฮียนี่ ร้องไหมร้องไหมร้องไหมขีดร้องไหม โอ้ย
มันโผล่จากโลก
อะไรตุ๊กตาไปเลยเด้อเวทมนต์ ก่อนที่มันจะเอากุหลาบกูไปแล้ว โอ้ยขี่กรีร้องข้ามควร
สวย
เฮ้ยตุ๊กตาเฮ้ยผี
ไอ้อยู่
วิ่งตามผีไอ้เหี้ยเป็นเงา เฮ้ยตัวมันเป็นเลยเนี่ยเอา
เฮ้ย อะไรเนี่ย
ไอ้สัตว์รับกรรมแทนไปดิเหี้ย
ไอ้เหี้ยโคตรปั่นเลยอะกูเอาคืน กูไม่ให้
นี่ นั่นไง
มันดรอป
นั่นไงกู
เออ
ไปยังไปยังโอเคไปนะไปกูไปแล้วเหี้ย
เอสบายสบาย easy เฮ้ยไวเกิน เหี้ย
เป็นไรวะ
ไอ้สัตว์กูกลายเป็นเจอรี่แล้ว
เรียบร้อยเหี้ย Let's go Let's go เมื่อกี้เมาส์
จุบตัวในน้ำเว้ย
แสดงว่ามันก็ชุบตัวเองได้เลยอย่างนั้นน่ะเฮ้ยเยี่ยมว่ะโอ้ยเข้าไปก็ไม่ได้ โอ้ยเหี้ยผีผีกิ่งไม้ก็ตามกูอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยกูไปแล้วเหี้ยหนีฉีกซ้ายไปแล้วอ๋ออยู่เซโบย
เอ้าใช่ปิดประตูบ้านนะ
แย่แล้วประตูปิดเอง
เล่นกูอีกแล้วเล่นกูอีกแล้ว
มามาแล้วนี่ก็เริ่มหลอนแล้วน่ากลัวนะพอมาตอนนี้มันแบบโอ้ easy my friend easy ผีเสียงมันมาแล้วไปแล้วเรียบร้อย ระวังนะคุณไอ้ผีผีตุ๊กตามันอยู่ในห้องนี้นะ
ไปครับพี่เหี้ยแมวตุ๊กตา
เออ นะมันไปแล้วอุ้ย รูปปั้นหันด้วยเหรอ ไม่ใช่รูปปั้นละกระดูกเลยแหละไอ้เนี่ยเฮ้ยหันไปแล้ว
อืม
เฮ้ย เฮียหลอนว่ะไอ้สัตว์
เอ้ผมมีดอกนี่อยู่ไหนวะ
ไอ้เฮียหันตาม แย่ละโอ้ยอีดอกนี่หายไปแล้วผมเนี่ยเฮ้ยเจอแล้วผู้ได้ปั๊บเลยเว้ยสมพรปากนี่เดี๋ยวสามตัวคุณก็ตาดอกโอเค มาแล้ว
ผมอยู่ไหนวะเนี่ยระหว่างที่เพื่อนหาผมเจอยังผมยังหาอะไรไม่เจอเลย
<laughs> งมเยอะงมเข็มเลยมหาสมุทรนะตอนนี้เฮ
ผ้มไม่
ย
ผมอยู่ไหนวะยึดในในส้วมเหรอ
สวัสดีครับ
ว้าวตามกูมา อุ้ยที่ดอกไม้หายไปแล้วกูรอดไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยมาตามกูด้านหลังไอ้สัตว์ ว้า
อืมแล้วผมอยู่ไหนวะ <laughs> ผมอยู่ไหนวะ
กุนสารต่อทีกุนตุ๊กตาตกโอ้ไม่ได้อ่ะโอ้มันคือต้องมีดอกไม้ก่อนถึงทำพิธีนะไอ้เหี้ยหนูจี๊ดจี๊ดและหนูจี๊ดเนี่ยจี๊ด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 มีตุ๊กตาตัวหนึ่งกุนเอาเลยปักหัวใจแทนมันที มันชุบตรงไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เมื่อ เมื่อกี้ตัวเหี้ยเหรอวะ
โดดแม่งเลยแล้วกันไอ้เหี้ย นี่ไงโอ้เกิดแล้ว เรียบร้อยเอาเกิดถึงแม่งมีคนร้องเลยเว้ย
ไอ้เหี้ยผีโคตรเร็วสัสผียูเซนโบล
แย่แล้วแกผีแม่งเป็นนักวิ่งไงนี่ไม่วิ่งอ่ะบินเลย เสียง
เรียบร้อยกูหลังกูไปแล้ว
โอเคโอเคเราได้ผมไม่หมดแล้วโอ้มัน ว้า
เออ
กูตายแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ยกูโดนดักสปอนไหมนะ
จิบหายแล้วแกสัตว์นะมันมันไม่ได้ง่ายเลย
เอาแล้วกูติดบั๊กไง
คุณต้องไปเกิดก่อนนี่คุณมันจะตายเหี้ยติดบั๊กเลยวะคุณ
บนบ้านเลย
เอางูเหี้ยจะออกเลยเนี่ย เอาชิบหายเลย
ตาย
นานไง เฮ้ย เฮ้ยเกิด เกิดก่อน ทันไหม
Enjoy ทุกครั้งที่ปลอดภัย
ทุก ทุกคนทุกครั้งที่ต้องรับวาย ไอ้เหี้ย
Enjoy ครับผม
เรียบร้อย
เหี้ย
แตกเลย
ซุปกระดูกหนู ซุปกระดูกหนูเหี้ย
แตกสองเลยเหี้ย ว้ายเหี้ยตกใจเลยตกใจจริงไอ้เหี้ยโอ้โหคิดแบบ มันติดเหี้ยเหรอวะไอ้นี่ก็บั๊กไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันผีมันก็เร็วชิบหายแต่นักวิ่งเดี๋ยวแฟลชชัดๆไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่พอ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 
อยู่กับแม่งเออโอเคขอบคุณที่รับชมครับผม ใครชอบกดไลค์ติดตามนะครับผมบ๊ายบาย